สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอนิทานเรื่อง ใบรับรองความเป็นคน บนตู้โดยสารของรถไฟขบวนหนึ่ง พนักงานสาวสวยกำลังตรวจตั๋ว และกำลังคุยกับผู้โดยสารสูงวัยคนหนึ่ง ตรวจตั๋วค่ะ ลุงล้วงกระเป๋าควานหาตั๋วอยู่ครู่ใหญ่ เมื่อพบแล้วจึงส่งให้พนักงานสาว เธอรับตั๋วดู แล้วหรี่ตามองหน้าลุง นี่มันตั๋วเด็กนะลุง ลุงมีสีหน้าแดงขึ้นมาวูบหนึ่ง และพูดออกไปด้วยเสียงแผ่วเบา ผมเห็นว่าตั๋วเด็กกับตั๋วคนพิการราคาเดียวกัน เลยซื้อเป็นตั๋วเด็กครับ พนักงานสาวมองลุงตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วถามว่า ลุงเป็นคนพิการหรือ ครับ งั้นลุงช่วยเอาบัตรคนพิการให้หนูดูหน่อยสิคะ ลุงเริ่มกระวนกระวายขึ้นมา ผม ผม ผมไม่มีหรอกครับ ผมเลยขอซื้อเป็นตั๋วเด็กครับ ถ้าลุงไม่มีบัตรคนพิการ แล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าลุงเป็นคนพิการล่ะ ลุงก้มลงดึงขากางเกงทั้งสองข้างขึ้นมาถึงหัวเข่า ขาทั้งสองข้างของลุงเป็นขาปลอม เธอได้จ้องมองขาของลุงและพูดว่า ถึงยังไงลุงก็ต้องแสดงบัตรคนพิการให้หนูดูก่อน ลุงขมวดคิ้วด้วยสีหน้าที่ยุ่งยากใจ ผมทำงานในโรงงานเถื่อนแห่งหนึ่ง พอเกิดเรื่องขึ้น เถ้าแก่ก็หนีหายไป ผมไม่มีเงินเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาล ก็เลยไม่มีสิทธิ์ทำบัตรคนพิการครับ ขณะนั้นเป็นเวลาที่หัวหน้าผู้จัดการขบวนรถไฟเดินผ่านมาพอดี พอถามต้นสายปลายเหตุแล้ว ได้พูดเสียงเข้มกับลุงว่า ผมต้องการดูแค่บัตรคนพิการ ไม่ดูที่คน ต้องมีบัตรคนพิการ ถึงเรียกว่าคนพิการ และใช้สิทธิคนพิการได้ ตอนนี้คุณต้องซื้อตั๋วเพิ่มให้เป็นตั๋วผู้ใหญ่ หลังจากขาทั้งสองข้าง ของผมถูกเครื่องจักรตัดขาดไปแล้ว ผมก็ไม่สามารถทำงานต่อไปได้อีก ไม่มีเงินพอ แม้ค่ารถกลับบ้านก็จนปัญญา ตั๋วเด็กใบนี้ก็ล้วนเป็นเงินที่เพื่อนๆที่ทำงานช่วยกันเรี่ยไรให้มา ขอวิงวอนท่านทั้งสอง กรุณาให้ผมใช้ตั๋วนี้โดยสารกลับบ้านเถอะนะครับ ผู้จัดการรถไฟยืนยันเสียงแข็งว่า คุณต้องจ่ายเพิ่ม เพราะนี่เป็นระเบียบของการรถไฟ ยังไงผมก็ต้องทำตามระเบียบ ถ้าไม่จ่ายค่าตั๋วเพิ่ม สถานีหน้า เชิญคุณเตรียมลงจากรถไฟได้ ขณะนั้นมีชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามลุง ได้เอ่ยปากขึ้นมาด้วยเสียงเย็นชา และถามผู้จัดการรถไฟว่า คุณเป็นผู้ชายหรือเปล่า ผู้จัดการรถไฟขมวดคิ้วย่นเข้าหากันอย่างไม่สบอารมณ์ ตอบเสียงห้วนๆไปว่า ถูกต้อง ผมเป็นผู้ชาย คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถ้างั้นก็ช่วยเอาหนังสือรับรองยืนยันว่าคุณเป็นผู้ชายออกมาให้ผมดูหน่อยสิ คำพูดของชายวัยกลางคนทำให้ผู้โดยสารทุกคนถึงกับหัวเราะก๊ากออกมาอย่างขบขัน ผู้จัดการขบวนรถไฟโกรธมาก ผมเป็นผู้ชายทั้งแท่งยืนอยู่ตรงนี้แล้ว ทำไมต้องใช้ใบรับรองด้วย ชายวัยกลางคนส่ายหัวและพูดว่า ผมก็เหมือนคุณนั่นแหละ อยากดูใบรับรองไม่อยากดูคน มีใบรับรองมาโชว์ จะได้รู้ว่าเป็นผู้ชาย หากไม่มีก็ไม่ใช่ผู้ชาย พนักงานตรวจตั๋วสาวรีบเถียงแทนผู้จัดการรถไฟ เธอพูดอย่างมั่นใจว่า หนูไม่ใช่ผู้ชาย มีปัญหามาเคลียร์กับหนูได้เลยนะคะ ชายวัยกลางคนชี้ที่หน้านางและพูดเสียงเย็นชาว่า เธอไม่ใช่คน พนักงานสาวโกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยง แก แกพูดอะไรให้เกียรติกันบ้าง ถ้าฉันไม่ใช่คน แล้วฉันเป็นอะไรยะ ชายวัยกลางคนหัวเราะอย่างเย็นชาและพูดว่า ฮ่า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  เธอเป็นคนหรือ ไหน ขอดูใบรับรองความเป็นคนของเธอหน่อย ผู้โดยสารต่างหัวเราะเสียงดังออกมาอีกครั้ง พนักงานสาวอับอายจนหน้าดำ รีบเดินหายออกไปจากตู้โดยสาร พร้อมกับผู้จัดการรถไฟทันที จากนั้นชายวัยกลางคนก็เริ่มพูดคุยกับลุง ด้วยความเห็นอกเห็นใจในชะตากรรมของลุง ก่อนลงรถไฟ ชายวัยกลางคนยังให้เงินลุงไปอีกหนึ่งพันหยวน แต่ลุงปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็รับไว้ ลุงน้ำตาไหลนองหน้า กล่าวขอบคุณ พร้อมกล่าวคำอวยพร ให้แก่ชายวัยกลางคน ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ